เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง INTERPUMP W154 นะคะ 150 บาร์เต็มค่ะ W154 ค่ะ INTERPUMP แท้ 150 บาร์นะคะ ประกอบมอเตอร์ Mitsubishi 5 แรงม้า ไฟ 380 โวลต์ IP55 ค่ะ พร้อมชุดกรองน้ำ Regulator Pressure Gauge นะคะ พร้อมตู้ควบคุม Magnetic Overload ของ Mitsubishi ค่ะ แรงมากค่ะ